มีหลายคนเป็นห่วงเนาะก็ อี พี นี้ก็จะมาพูดนะครับใน อี พี สุดท้าย ใครจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจ อันนี้ผมไม่สามารถที่จะไป ไปชี้ได้ แต่ผมออกมาประกาศตรงนี้ว่าผม ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์ นะครับ อยู่ตรงนั้นผมออกมาแล้ว แล้วก็หลายคนก็คงจะเป็นห่วงผม ว่า อย่าไปตอบโต้นะซึ่งมีการทักไลน์มาหาผมเต็มเลยผมก็ยังไม่ได้อ่านหรอกครับแต่ก็ได้เห็นอยู่ ผมพูดไปแต่เมื่อคืนแล้วครับว่าผมไม่ตอบโต้นะครับผมไม่ขอตอบโต้มันไม่ได้มีประโยชน์ครับที่จะไปตอบโต้ไปตอบโต้มา ผมผู้ใหญ่พอครับที่ต้องไป ตอบโต้อะไรเงี้ยผมผมไม่ตอบโต้อยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้น ผมประกาศตรงนี้เลยว่า ผม ไม่ตอบโต้ และจะไม่อยู่เหนือดราม่าตรงนี้ จะไม่เข้าไปยุ่งในดราม่าตรงนี้ ที่หลายบางช่องเริ่มออกมาแล้ว เริ่มออกมาฟาดงวงฟาดงาใส่ผมแล้วไม่ตอบโต้ครับ แม้แต่ข่าวสองคนผมไม่ตอบโต้ครับ ไม่ใช่ว่าผมจะกลัว เอฟ ซี หายแล้วครับหรือว่าอะไรหายแล้วครับ ผมไม่ได้มาซีเรียสตรงนั้น อันนี้เป็นความรู้สึกของผม ถ้าผมไม่ตอบโต้ผมตอบโต้ไปนานแล้วครับแต่ผมไม่ตอบโต้ครับ มันไม่ใช่ที่ใส่สันดานของผมที่จะต้องออกมาตอบโต้คนที่เคยดีกับเรา คนที่เคยให้ข้าวให้น้ำให้ปลาเรากิน ผมไม่ใช่คนเนรคุณคน นะครับ เพราะฉะนั้น ให้มองในสิ่งดีๆครับ สิ่งที่ดีที่เราเคย นู่นนี่นั่นกันมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมไม่ไม่ขอตอบโต้นะครับไม่ขอตอบโต้ส่วนเขาจะพูดอะไร ก็ก็ปล่อยปล่อยเขาไปครับผมไม่ได้มา มาคิดมากนะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ผมมานะครับขอบคุณมากๆเลย มีหลายคนมีบางช่องออกมาตั้งคำถามกับผม ว่าผมเคยช่วยอะไรไปบ้าง ผมไม่ขอตอบครับเพราะผมไม่เคยไม่เคยคิดถึงข้อนี้ และไม่เคยรำเลิกบุญคุณ นะครับ ไม่เคยรำเลิกบุญคุณเลย แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะไป รำเลิกบุญคุณอะไรตรงนั้นก็อย่าไปดึงประเด็นโยง นะครับฝากถึงบางช่องที่ออกมาเมื่อเช้านี้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมมองว่า ผมทำในฐานะพลเมืองดี มันไม่ได้มีแค่ บ้านกกอกหรอกครับ หมู่บ้านอื่นผมก็ไปมาสองแปลงหลายๆคนก็เห็นแปลงเก้าสี่กับแปลงรถรถรถแมคโคร หลายคนก็เห็น นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะไปร้องเรียนที่แปลงอื่นเนี่ยมันต้องมีหลักฐาน มันต้องมีหลักฐานฝากไปถึงคนนิรนามด้วย นะครับ ผมฝากไปถึงคนนิรนามนะครับ ที่ออกมาพูดเพื่ออะไรครับ ผมไม่รู้เพื่ออะไร ผมถามกลับว่าพี่เคยช่วยอะไรเขาบ้าง ทำอะไรให้เขาบ้างครับ ตอบผมก่อน นะครับ คุณตอบผมก่อน ผมให้ค่าคุณแค่คลิปเดียวครับคนนิรนาม แล้วเวลาไลฟ์สดอย่าลบคลิปนะครับ อย่าลบคลิป นะครับ ผมไปยุ่งอะไรกับคุณนะครับคนนิรนาม ทำไมไม่ต่างคนต่างอยู่ครับ ถูกต้องไหมครับ ผมไปยุ่งอะไรกับคุณครับ นะครับ อย่าลบคลิปนะครับ ไลฟ์สดเอ่ยชื่อเต็มๆไปเลยอย่างคลิปแรกเนี่ย คลิปสองไลฟ์สดสามไลฟ์สดสี่เอ่ยชื่อเต็มๆมาเลยนะครับ อย่าไปอย่าไปแบบกล้ากลัวตั้งตัวละครไอ้ขาหมูไอ้ตือหรืออะไรอย่าไปตั้งตัวละครเอ่ยชื่อเต็มๆมาเลยถ้าคิดว่าสิ่งที่พี่พูดมันเป็นความจริงพี่ไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว นะครับถ้าสิ่งที่พี่พูดคิดว่าพี่พูดเป็นความจริงเอ่ยชื่อเต็มๆมาเลยครับถ้าความจริงผมผมไม่ฟ้อง นะครับผมไม่ฟ้องครับ เปิดมาเลยครับ นะเปิดมาเลยถ้าผมทำอะไรไม่ดีเปิดมาเลย แต่ผมเชื่อมั่นในความดีของผมนะครับ ผมเชื่อมั่นในความดีของผม ว่าผมไม่เคยทำอะไรเลวไหล